เดือดลุงโทนี่ ฟาดเด็ก <laughs> สาดเด็ก
สาดเด็กจุดจุดจุด
ก้าวไกล
ค่ะ
ทราบใช่ไหมครับเพื่อไทยกับก้าวไกล เขาทำสงครามกันอยู่
ใช่ตอนนี้ที่จะยื่นศึกซักฟอกเนี่ย
แก้รัฐธรรมนูญก็ยืนอยู่คนละข้าง
โอ้ไปแล้วรอบหนึ่งช็อตหนึ่งไปแล้ว ปะฉะดะกันไป
แปรยติงบประมาณปี65ก็ยืนอยู่คนละข้าง
เห็นไม่ตรงกัน
จะอภิปรายไม่วางใจรัฐบาลก็ยืนอยู่คนละข้าง
เห็นไม่ตรงกันอีก
ต่างฝ่ายต่างก็เก็บอาการยืนคนละข้างไว้ไม่อยู่โดยเฉพาะ น้องๆ พี่เพื่อนน้องแถว
ก้าวไกล
ก้าวไกลใหม่มาแรงเลือดมันแรง ดังนั้น
ต้องปล่อยของ
ออกมาปล่อยของออกมาปล่อยแสงออกมาแสดงอาการยืนคนละข้างกับเพื่อไทยเป็นเนืองนิดและก็แรงขึ้นทุกวัน
ฟ้องสังคมไงกลัวสังคมไม่รู้
โดยเฉพาะข้อกล่าวหา เฮ้ยเพื่อไทยหัวกับใครวะเนี่ย
มีดีลว่ามีดีลพิเศษหรือเปล่า
มีบิ๊กดีลเปล่า
บิ๊กดีลบิ๊กดีลหรือเปล่า
ในที่สุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับอังคารที่ผ่านมา ไม่ไหวจะเคลียร์ระหว่างคนเพื่อไทยกับคนก้าวไกลคุณคิดว่าสังคมก็ให้ราคาใครมากกว่ากันวันนี้
อยู่ที่ใครใครเป็นคนให้
ถ้าถูกต้อง
อยู่ที่ก็ใครเป็นคนให้ดีกว่ามาถามนี้ตอบยาก
ถ้าเป็น old voter ถ้าเป็น old voter ก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นเก่าๆเขาก็ยังให้น้ำหนักกับเพื่อไทย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น new voter
เจนใหม่
เจนใหม่
เขาก็เทไปก้าวไกล
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่ๆเขาก็เทข้างก้าวไกล
เขาต้องชัด
ไม่ไหวจะเคลียร์อนาคตมันต้องยึดกลุ่ม รุ่นใหม่ไว้ให้ได้เมื่อไม่ไหวจะเคลียร์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
อืม อืม
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ค่ะ
พี่โทนี่
ค่ะ
เรียกลุงดีกว่าลุงโทนี่
โหเรียกลุงเลยเหรอ
ไปออกรายการ Clubhouse ของกลุ่มแคร์
ค่ะ ใช่ค่ะคิดเคลื่อนไทย
ความตอนหนึ่งลุงโทนี่เปลืองเนื้อเปลืองตัว
ของกลุ่มแคร์
ออกมารบแทนพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย อืม
เล่นบทขึ้นธรรมะ
เออ
เทศสอนน้องๆที่พรรคก้าวไกลปรากฏว่าถูกสอน
ก้าวไกล
ก่อนที่จะขึ้นเทศ หลวงพี่โทนี่ครับ
ล้างเท้าหรือยัง
ล้างเท้าหรือยัง
จำได้เลย
ศัพท์นี้เป็นศัพท์ของพันศักดิ์วิญญรัตน์
เออคุ้นๆนะ
ติงแตงของโทนี่นี่เอง
คุณทักษิณท่าน
พันศักดิ์วิญญรัตน์เคยบอกว่าใครที่เล่นบทเทพตลอดเวลา
อืม
ขึ้นเทศ สอนชาวบ้านตลอดเวลาก่อนขึ้นธรรมาสน์เนี่ย
กรุณาล้างเท้าให้เรียบร้อยก่อน
ล้างตีนหรือยังอะไรประมาณนั้น
จะได้สอนคนอื่นได้เต็มที่
เด็กเด็กก้าวไกลก็สวนหรอกลุงลุงล้างเท้ายังอ่ะ
เออ
เอาละครับไปฟังเสียงของพี่โทนี่ใน Clubhouse วันอังคารที่17สักนิดสิครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ภารกิจคือต้องทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยตรงนี้สำคัญกว่าไม่ใช่ว่าด่าประวิตรแล้วได้ประชาธิปไตยมันต้องเลือกว่าจะด่าใครไม่ใช่ด่าประวิตรด่าธรรมนัสปุ๊บได้ประชาธิปไตยต้องใจเย็นๆต้องมียุทธศาสตร์จะเดินอะไรเนี่ยอย่าใจร้อน
พรรคฝ่ายค้านนะครับได้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีชื่อของพลเอกประวิตรกับร้อยเอกธรรมนัสอย่างเงี้ยครับก็เลยมีนักการเมืองจากบางพรรค กองเชียร์จากนักการเมืองจากบางพรรคเนี่ยครับก็เหมือนไปทวิตแล้วก็ตั้ง status กันพรรคเพื่อไทยมีดีลหรือเปล่าพี่โทนี่มีดีลอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะสอบถามทางพี่โทนี่ครับว่า คิดเห็นยังไงบ้างครับเวลามีเหตุการณ์ทางการเมืองที่ เกิดเรื่องอะไรพวกนี้เกิดขึ้นมาก็จะมักจะบอกว่าพี่โทนี่มีดีลนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ ไม่มีอะไรหรอกครับใจร้อน คือไม่ได้ดังใจหงุดหงิดเป็นเรื่องธรรมดาการเมืองเนี่ยใจร้อนไม่ได้นะต้องมียุทธศาสตร์ถามว่ายุทธศาสตร์คืออะไรถ้าจะด่าให้มันเนี่ยมันด่าได้ทุกคนนะแล้วด่าเวลาไหนก็ได้แต่ลงคะแนนเนี่ยก็แพ้เขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าจะด่ายังไงให้ลงคะแนนแล้วชนะครม. 36 คนถ้าเราจะใส่ซับ36 คนคนดูที่บ้านก็เบื่อการนั่งฟังก็ไม่มีสมาธิถามว่าประวิตรวันนี้มีหน้าที่ทำอะไรเป็นรองนายกงานเมื่อค่อยมีการอภิปรายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องปัจจุบันการจะใช้อดีตได้แต่ไม่มีน้ำหนักต้องดูปัจจุบันนี้มันเรื่องของโควิดเป็นเรื่องของความล้มเหลวในการบริหารงานเป็นเรื่องของพฤติกรรมอันก่อการ สงสัยว่าน่าจะมีการทุจริตบางอย่างก็มีหลักฐานบางอย่างไม่มีหลักฐานแต่ส่วนใหญ่แล้วมีหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะอภิปรายใครควรจะต้องมีหลักฐานอย่างน้อยๆก็มีข้อมูลที่ชัดเจนที่จะไปว่าเขาวันนี้เนี่ย
โอเค โอเค สรุปนะ ลุงโทนี่ออกมา เซตเกมออกมาเซตเกมแก้เกมแทนเพื่อไทย
อืม
พยายามที่จะอธิบายกับสังคมว่าทำไมจึงไม่แตะบุคคลสองคน ดังที่เอ่ยชื่อกันไปประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่า การเมืองต้องมียุทธศาสตร์อืม
แล้วก็ เทศสอนน้องๆที่ก้าวไกลใจเย็นๆมันต้องมียุทธศาสตร์
เออการเมืองต้องมียุทธศาสตร์ใจร้อนไม่ได้
ในบัดดล คุณธนาพล
อยู่สกุล
อิ๋วสกุลบกบหสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็โพสต์สวนลุงโทนี่เลย
ทันควันเลยทันทีทันใดทันควันสั้นๆว่า
ว่า
ปัญหาของทักษิณชินวัตร และบรรดาคนเดือนตุลาในกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยคือคิดว่าตัวเองฉลาดหลักแหลมมากกว่าใครทั้งหมดในการเมืองไทย ทั้งที่ตัวเองทิ้งไพ่โง่มาจะ20 ปีแล้ว
พอ
อืม
ให้พวกพี่ๆเขา ไปว่ากันให้สนุกสนานน้องๆอย่างเราเจียมเนื้อเจียมตัวยืนมองอย่าโผล่หน้าออกไปยุ่งกับเขา
ค่ะ